สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับวันนี้ก็เช้าๆเอาอาหารมาให้ไก่กินนะครับ ก็ข้าวโพดนี่นะครับ ที่บ้านก็มีประมาณสัก60กว่าตัวนะครับ รวมทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ มีทั้งไก่อายุ11 12 เดือนนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยครับ9 เดือน 10 เดือน 8 เดือนนะครับ ก็ที่บ้านก็มีอย่าง ไก่ที่เป็นตัวผู้กับตัวเมียนี่ก็ ไล่ลงมาถึงเหลือประมาณสัก5 เดือน นะครับ เล็กสุดก็ประมาณ5 เดือน 5 เดือน 4 เดือนเนี่ยครับ ว่าตอนนี้ยังไม่มีไก่เล็กๆนะครับ ยังไม่ได้ให้ฟักเลยนะครับ ก็อยากจะเอาไก่ชุดพวกนี้นะครับ เอาไปลองดูก่อน เอาไปทดสอบฝีเท้าดูก่อนนะครับ ว่าพ่อแม่ดีหรือไม่ดีหรือว่าให้ลูกมาแบบไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละแม่นี่ผมจำได้ครับว่ามีทั้งหมดกี่แม่นะครับ และให้ลูกมา ข้อไหนข้อไหนนะครับ แต่ว่าพอดีช่วงนี้มันช่วงติดโควิดนะครับ ก็ยังไม่กล้าเอาไก่ไปซ้อมหรือเอาไปตีที่บ่อนนะครับ ก็กลัวตำรวจจะจับนะครับ ก็ ต้องเลี้ยงแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็กิน ตัวเมียก็ไข่ก็เอาไข่ไปกินก่อนนะครับเอาเก็บไข่ไปกินเรื่อยๆครับเอาไข่ไปขายมั่งก็มีครับ เพราะวันหนึ่งก็10 กว่าลูกแล้วครับมัน ไข่ก็วัน10 ฟาครับ10 กว่าลูกก็กินวันหนึ่งไม่หมดนะครับ ก็ต้อง เก็บไปครับ 2-3 วันก็เอาไปขายเพื่อนบ้านมั่งนะครับ อยากจะเอาไก่เช็คดูครับว่าถ้าแม่ไหนพ่อไหนพ่อตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าแม่ไหนที่ เช็คก็ผ่านแล้วก็ เราก็จะคัดแม่นะครับ คัดแม่เก็บไว้นะครับ คัดแม่เก็บไว้แล้วก็ลูกไก่เราก็จะได้ เก็บเอาไว้นะครับ ก็มีสวยๆหลายตัวนะครับ บางตัวก็เห็นฟอร์มมั่งครับนิดๆหน่อยๆนะครับบางทีตีกันเองมั่งนะครับ แต่ส่วนมากตีกันเองแล้วก็ มันชั้นเชิงมันทันกันนะครับ ชั้นเชิงมันทันกันเราก็เห็นว่ามันเหมือนกับไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ทีนี้จริงๆแล้วไก่ที่บ้านเป็นเราปากก๋อยทั้งนั้นนะครับแต่ทีนี้ชั้นเชิงมันทันกันครับพอเราตีกันแล้ว ก็มองเหมือนว่าไก่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ถ้าอยากจะให้ดีนะครับต้องลองกับไก่พม่านะครับ อยากจะรู้ว่าสู้ไก่พม่าได้หรือเปล่านะครับหรือว่าตีแบบไหนนะครับ มันจะเห็นข้อแตกต่างกันนะครับเพราะไก่พม่าเป็นไก่ แข้งหน้าดีนะครับ ตีแม่นนะครับ แต่ว่าไก่ผมนี่เป็นไก่ปากก๋อยนะครับมีชั้นเชิงบ้าง นะครับอยากจะดูลีลานะครับอยากจะดูเบอร์แข้งแผลนะครับที่ตีนะครับ ถ้าเอาชนะไก่พม่าไม่ได้ก็ ไม่ผ่านนะครับก็ต้องเป็นไก่คัด ก็ไม่ผ่านก็ไม่อยากเอาไปขายใครแล้วครับ อย่างน้อยๆก็ต้องฝีเท้าพอสมราคานะครับ ใจเขาใจเราครับเขาซื้ออยากซื้อไก่เราก็อย่างน้อยเอาไปตีเอาไปโชว์ก็ อย่างน้อยก็จะสมราคานะครับ ไม่อายเพื่อนนะครับ เสียตังค์ไม่ว่านะครับเสียหน้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคนอื่นก็ถามว่าเอ้ยซื้อไก่จากที่ไหนมา ฝีเท้าซื้อมาตั้งแพงละฝีเท้าเท่านี้เองเหรอแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องฝีเท้าพอในใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ จะให้เก่งเหมือนตัวละหมื่นตัวละแสนก็คงยากนะครับ ไก่บางตัวซื้อมา 3,000 4,000 ยังไม่มีอะไรก็เยอะแยะไปครับ พอเช้าๆครับเอา ข้าวโพดมาโปรยให้ครับเพราะว่ามันกินเสร็จแล้วมันก็ หายไปกินไปที่อื่นนะครับ กระจายตัวไปครับ นี่ครับพ่อไก่ตัวนี้ พ่อไก่ตัวนี้ก็เคยชนะมาครับ2 เที่ยวนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าชนะยังไงนะครับ <laughs> ไม่รู้ชนะมาได้ยังไงครับไก่ครับ หรือว่าเขาอาจจะไม่เก่งแล้วหรือว่าเราเก่งก็ไม่รู้นะครับ ก็บางทีไก่เก่งก็คนก็ต้องเก่งด้วยนะครับ คนก็ต้องอ่านเชิงไก่เป็นต้องดูไก่ แล้วว่าไก่เราชอบแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่าไก่เราเก่งแล้วตีได้ทุกสายพันธุ์ตีได้ทุกทางนะครับไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องเรียนรู้จากนิสัยของเขานะครับว่าไก่เราชอบไก่ตีไก่แบบไหนนะครับ แต่ว่าเราหาคู่ถูกหาคู่ถูกเหมาะนะครับ กับไก่ที่เราถนัดนะครับแน่นอนครับ โอกาสที่จะชนะก็มีสูงนะครับ ไม่ใช่ว่าไก่เราเก่งชนะมา 3-4 เที่ยวครับ มั่นใจในตัวเองครับ เจ้าของครับ เอาไก่บอกเลยครับ ไก่สไตล์ไหนก็ตีก็ได้ครับเนี่ยครับ โอกาสแพ้มันก็สูงครับ ยิ่งชนะยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ คนยิ่งต้องจ้องเราจ้องล้มเรามีเยอะนะครับ เราแค่เอาแค่ชนะพอมีสร้างชื่อได้เงินได้ทองบ้างเอาแล้วครับ ไก่เชิงไก่ปากกอยนะครับ มันไม่ใช่ไก่พม่านะครับ ไก่พม่าอาจชนะขึ้นเวทีได้นะครับ 5-6 เที่ยวสบายๆนะครับ ไก่ปากกอยนี่สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าชนะสัก 2 เที่ยว 3 เที่ยวนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ เพราะว่าไก่ปากกอยเป็นไก่ที่ต้องใช้พละกำลังเยอะต้องฟิตซ้อมให้ถึงนะครับ บางท่านฟิตซ้อมไม่ถึง คิดว่าไก่ข้าเก่งคิดว่าไก่ข้าชนะมาหลายเที่ยวนะครับ สุดท้ายเจอไก่พม่าแข้งหนักๆคมๆนะครับ ตีตาบอดตีหูดับนี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผมนะครับ ถ้าว่าผมเลี้ยงไก่หนุ่มนะครับ ถ้าทำเลี้ยงไก่ออกชนนะครับ ผมกะว่าทำแค่ตัวหนึ่งชนะสัก 2 ครั้ง 3 ครั้งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ที่เหลือก็ปล่อยทำพ่อหรือว่าทำฟาร์มขายไปเลยครับทำพ่อพันธุ์ทำนั่นนะครับ เพราะว่าไก่ชนะสัก 2 เที่ยว 3 เที่ยวนี่ก็ถือว่าอายุก็พอสมควรแล้วครับ เพราะว่าไก่ปากก่อยนี่เราต้องเคี่ยวเราต้องเข็นนะครับ เราต้องกำลังให้มีเยอะๆนะครับ ไก่เชิงนะครับ ถ้ากำลังหมด ถ้ากำลังหมดก็คือจบครับ เก่งแค่ไหนก็สู้พม่าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งต้องชนนะครับ ต้องทำเชิง พละกำลังต้องสูงนะครับ ส่วนไก่พม่านั่นขยับถอยหน้าถอยหลังเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา รอดักเตะอย่างเดียวครับ แผลเขาแผลพม่าเขาคมกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เลี้ยงไก่ปากกอยนะครับ ต้องกำลังต้องให้ถึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาให้ดูคุยกันเช้าๆนะครับ ก็เอาข้าวโพดมาให้ไก่ครับ เนี่ยครับพอกินเสร็จแล้วครับ มันก็เริ่มออกไปข้างนอกแล้วครับ ออกไปสวนยางนะครับ ไปสวนยางก็ไปหามาลงแมลงหาไส้เดือนกินนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ